องค์ใหญ่ที่สุดในโลกอีกหนึ่งองค์ ไปชมบารมีชมความงามขององค์หลวงพ่อรุ่งองค์ใหญ่ที่สุดในโลกอีกหนึ่งองค์ ที่หล่อด้วยเงินแท้ 100% ที่หล่อด้วยเงินแท้ 100% และชื่อว่าเป็นรูปหล่อรูปเหมือนองค์หลวงพ่อรุ่ง องค์ใหญ่ที่สุดในโลก ที่หล่อด้วยเงินแท้ 100% ท่านเดินตรงไปข้ามถนนเดินตรงไปยังถนนด้านหน้าพระพักตร์องค์หลวงพ่อรุ่งองค์ใหญ่เดินตรงไปสุดทางเลี้ยวขวา พอเลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวซ้ายนิดเดียวนิดเดียวแล้วเลี้ยวซ้ายเดินตรงไปยังบริเวณด้านหน้าวัดริมแม่น้ำท่าจีนขึ้นสู่วิหารจตุรมุขเข้าไปชมบารมี เข้าไปชมความงามองค์หลวงพ่อรุ่งซึ่งหล่อด้วยเนื้อเงินแท้บริสุทธิ์ มีน้ำหนักถึง 300 กิโลกรัม มีน้ำหนักถึงสาม ทุกท่านทุกคน ทุกครอบครัว มีเจตนาเดียว คือมีเจตนาอันบริสุทธิ์ ทุกท่านทุกคนทุกครอบครัว ได้ชื่อว่าเป็นลูกศิษย์ขององค์หลวงพ่อรุ่ง ได้ชื่อว่าทุกท่านทุกคนนั้นมากันด้วยใจ มายังสถานลานบุญลานกุศลด้วยความศรัทธา ท่านเดินทางมาถึงแล้ว ขอเรียนเชิญนะครับ ดังนั้น เมื่อท่านเดินทางมาถึงยังสถานลานบุญลานกุศล สถานที่ได้ชื่อว่าเป็นสถานที่อันเป็นมหามงคล อันเป็นสถานที่ที่ได้ชื่อว่าเป็นสถานที่ประดิษฐานองค์หลวงพ่อรุ่ง องค์ใหญ่ที่สุดในโลกถึงสององค์